สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวพระพุทธรูปเนื้อทองเหลืองพ่นทองนะครับ หน้าตัก สี่สิบ นิ้วนะครับ เดี๋ยวเอาตลับเมตรมาวัด จะให้เห็นความสูง แล้วก็ ให้เห็น องค์พระ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองพ่นทองนะครับ ลูกค้าจะได้ตัดสินใจง่ายครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถ ตัดสินใจในการ สั่ง พระพุทธรูปได้ ง่ายนะครับ ไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียเวลา นะครับ อันนี้เป็นองค์พระที่ หล่อขึ้นมานะครับ เป็นหน้าตัก สี่สิบ นิ้ว ทองเหลืองพ่นทองนะครับ วัดจากเข่าซ้ายไปขวานะครับ คือหน้าตัก สี่สิบ นิ้ว เป็นพระพุทธรูปที่มีพระพักตร์งดงามถูกต้องตามพุทธลักษณะนะครับ พี่น้องพุทธศาสนิกชนเห็นแล้ว หรือว่า ไปเป็นพระประธานเนี่ยนะครับ หน้าท่านอิ่มเต็มนะครับ หน้าหน้าท่านสวยงามจริงๆนะครับ หน้าท่านยิ้มเห็นแล้วอิ่มบุญนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมาอยากจะรีวิวให้ พี่น้องพุทธศาสนิกชนได้ ได้เห็นองค์จริงๆนะครับ ว่าท่านที่อยากจะสร้างพระประธานไปไว้ตามศาลาต่างๆนะครับ ว่า ว่าจะเอาขนาดไหนผมแนะนำนะครับ หน้าตัก สี่สิบ นิ้วเนี่ยเป็นองค์พระที่มีความงดงามนะครับ เป็นที่ความงดงามฐานบัวนะครับ เรียกว่าฐานบัวฐานสูงนั่นเองนะครับนี่พร้อมแกะสลักชื่อ นะฮะแกะสลักชื่อเจ้าภาพให้ ให้ฟรีนะครับ แกะสลักชื่อเจ้าภาพให้ฟรีนะครับ เนี่ยอุทิศให้ก็ได้นะครับ หรือว่า เป็นชื่อเจ้าภาพวันเดือนปีนะครับ เพราะฉะนั้นพระพุทธรูปหน้าตัก สี่สิบ นิ้วเนี่ยนะครับ มีความสำคัญมากสำหรับที่จะไว้เป็นพระประธาน เพราะว่าเป็นองค์พระไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ เป็นองค์พระไม่เล็กไม่ใหญ่ อยู่กันขนาดกลางๆของพระประธานนะครับ แล้วก็ พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ มีปางสมาธินะครับ มีอันนี้องค์นี้ปางสมาธินะครับ องค์นี้ปางมารวิชัยหรือว่าชนะมารนั่นเองนะครับ ส่วนองค์พระศรีวลีนั้นอันนั้น <laughs> ผมเอาไว้รีวิวอีก วิดีโอถัดไปนะครับผมก็ ลองวัดฐานสิฐานฐานกว้างเท่าไหร่ครับ ฐานกว้างเท่าไหร่ครับ ฐานฐานกว้างเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบหกเซน
ร้อยสิบหกเซนนะครับ ความสูงครับความสูง ความสูง อ่าลูก เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนนะครับความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนความลึกอ่าความลึกมาจากด้านหลังนะครับ ด้านหลังความลึก ความลึกเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าเซน
ความลึกหกสิบห้าเซนนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะทำฐานพระประธานนะครับ ก็สามารถ กะ ระยะ พื้นที่ได้ง่ายๆนะครับ ครับท่านสามารถสั่งจองพระประธานนะครับสั่งล่วงหน้าประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ก็ยังดีนะครับผมเผื่อแกะสลักชื่อแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่ ได้มารับชมองค์จริงนะครับให้เห็นนิ่งๆอีกภาพนิ่งๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นองค์พระที่มีความงดงามมากนะครับนี่คือองค์ปางสมาธิและก็ปางมารวิชัยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ